สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละ1ตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็เอาตั้งแต่คู่แรกเลยครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เอฟเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับ แข่งในเวลา 6:30 ไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันก่อนครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเอฟเวอร์ตัน ส่งไม่ค่อยดีครับเอเวอร์ตันฤดูกาลนี้เป็น1ใน3ทีมที่ยังไม่ชนะใครเลยครับในฤดูกาลนี้เกมล่าสุดเนี่ยก็ไปเสมอลีดมา1-1 สภาพทีมและขุมกำลังเนี่ยก็ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายคนเลยเยอรี่มีน่าดูกูเร่เมสันโฮเกตอังเดโกเมสเบนกรอตฟี่คาเวิร์ดเลวินอันดอสทาวเซนพวกนี้เจ็บหมดเลย ส่วนที่เหลือเนี่ยที่ไม่ได้เกริ่นไปก็พร้อมทั้งหมดครับ ก็คงต้องไปหวังพึ่งดาวรุ่งอย่างแอนโทนีกอร์ดอนแหละที่ยิงบ่อยๆเลยในช่วงพักหลังครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนลิเวอร์พูลเกมล่าสุดเพิ่งโกงตายมาเลยครับเอาชนะนิวคาสเซิลได้2-1 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็สังเวยเจ็บไป1คนครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเจ็บเพิ่มเติมไปอีกคนหนึ่งทำให้ตอนนี้กองกลางค่อนข้างมีปัญหาครับก่อนหน้านี้ก็มีทั้งเตโก้คันตาล่านาบีเกอิต้าที่เจ็บส่วนคนอื่นๆที่เจ็บเนี่ยก็จะเป็นพวกเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับอย่างโกนาเต้ออกเล็กเชมเบอร์เลนคาวินแลมซี่ตัวใหม่พวกนี้หมดสิทธิ์ลงสนามอยู่แล้วแต่ข่าวดีคือโจเอลมาติฟเคอร์ติสโจนโชต้าพวกนี้เนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วรอดูครับว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่าส่วนอีกข่าวดีหนึ่งก็คือดาวินนูนเยสครับพ้นโทษแบนกลับมาในเกมนี้แล้วนะ ก็ต้องรอดูครับว่าจะลงเป็น11ตัวจริงหรือไม่แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยพอเดา11ตัวจริงได้นะครับเดาจากความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆครับผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์แบ็คขวาเป็นเทนแบ็คซ้ายเป็นโรเบอร์สันเหมือนเดิมแหละคู่เซนเตอร์ก็น่าจะเป็นคู่เดิมไปก่อนครับถ้ามาติปไม่พร้อมนะก็น่าจะเป็นโกเมสกับฟานไดค์ กองกลางเนี่ยฟาบินโญ่เนี่ยต้องยืนนะน่าจะลงเลยครับแล้วก็จะประสานงานกับเจมส์มิลเนอร์ตัวเก๋าแล้วก็ตัวที่โดดเด่นในเกมกับนิวคาสเซิลอย่างฮาวิเอลเลียตครับ3แนวรุกว่าจะเอานูเนสลงเป็นตัวจริงเลยไหมถ้าลงเนี่ยก็จะประสานงานร่วมกับซาร่าและก็หลุยส์ดิอาซครับแต่ถ้ายังไม่เอาลงก็จะเป็นเฟอร์มิโน่เหมือนเดิมไปก่อนครับผลงาน3เกมหลังลิเวอร์พูลชนะมากกว่า2ประตูทั้งหมดครับเกมนี้ก็ต้องชนะ2ประตูคิดว่าด้วยฟอร์มการเล่น ของเอเวอร์ตันแล้วเหนื่อยแทนครับวันนี้มีสิทธิ์โดนบุกมาชนะครับ คิดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลชนะได้มากกว่า2ประตูขึ้นไปชอบแล้วก็เชียร์ลิเวอร์พูลครับใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ